คลิปนี้ฝนมาแชร์ปัญหาหลักๆนะคะ ของต้นไม้ที่เราปลูกช่วงฤดูหน้าฝนแบบนี้นะคะ นี่นะคะผลของการที่โดนน้ำฝนนะคะ เยอะๆมากๆทุกวันนะคะ น้ำมากเกินไปนะคะ ก็ไม่ดีนะคะทำให้มีปัญหาเรื่องรากนะคะทุกคน พอรากมีปัญหาเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงลำต้นแล้วก็ใบแล้วก็ดอกนะคะ ทุกอย่างจะเสียหายหมดเลยนะคะ แต่อันนี้ถือว่ายังเยียวยาได้นะคะ ทุกคนยังสามารถกู้ชีวิตได้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมาตัดแต่งนะคะ กิ่งเสียใบเสียออกให้หมดนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ ฝนตัดแต่งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัดแต่งกิ่งเสียใบเสียออกให้หมดนะคะ ทุกคน อย่าเสียดายนะ อย่าปล่อยมันไว้แบบนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีอ่ะลดพวกไตรโคเดอร์มาช่วยด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าฝนนะคะ แล้วใครมีปัญหาต้นไม้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะสวนฝนก็เป็นเหมือนกันค่ะ มาดูนะคะ วิธีการตัดแต่งนะคะ ทุกคนฝนจะบอกก่อนเลยนะ มือใหม่หรือพี่ๆที่เพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้อะห้ามเสียดายดอกเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคีย์หลักของเราเนี่ยคือเราจะต้องรักษาต้นก่อนนะคะ ทุกคนต้นเนี่ยสำคัญมากนะคะ ถ้าเรารักษาต้นรอดเนี่ยเดี๋ยวดอกก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดต้นมีปัญหาหนักขนาดนี้นะคะ ทุกคนตัดทิ้งได้เลยค่ะ อย่าไปเสียดายดอกค่ะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่เสียดายดอกนะคะ สุดท้ายนะคะ ต้นก็จะตายไปเลยค่ะ เวลาฝนตัดแต่งนะฝนจะตัดแบบนี้เลย คือกิ่งออกไปเลยนะคะ สมมุติว่ากิ่งนี้ใช่ไหมมันเสียใช่ไหมแล้วมีดอกอยู่ด้วยเนี่ยแบบนี้นะตัวอย่างตัดไปเลยค่ะ ตัดแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม กิ่งนี้มีปัญหาตัดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยคือเวลาแตกใหม่อะมันจะสวยมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาอยู่แบบเนี้ยน้ำตาลแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหมสุดท้ายแล้วว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนมันจะตายนะคะ มันจะลามไปกิ่งอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียดาย อย่าเสียดายดอกนะคะ ให้เน้นไปที่การรักษาต้นเป็นหลัก เทคนิคดีๆมีอีกเยอะนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ